กาเลวะทัน <laughs> กาเลททันติสปัญญาวทัญญู
ชี้ด้วยชี้ด้วย
วีตามัชชลากาเลนะ ทินนัง อริเย สุอุชุ ภูเตสุ ตังทิสุ
ตา
ตาทิสุวิปะ สัมนะนะ
สัน
ฮะ
สัน
สันนะมนา เตสาวิ
เตอะไรตัดสะ
ตัสสะ
ที่มันถูกในตาน่ะ
วิภูลา
วิปุลา
วิภูลาโหติ ทักขิ นา เย ต ตัถะ อนุโมทะ
ทาน
ทันติเว
ไว้
วยาวัจจัง กาโล
กะโรน
กะโลนติวะนะ
ติ ไม่ใช่วะวา
วานา
อย่าอ่านเกิน
เตนา
เตนะ
เตนะ ทัน
ทักขินา
ทักขินาโอนาเตปิ
ปุญญัสสะ
บุญยัสสะ ภาคิ โน ตัสสะมา ทะทะเท อัปปะ
อัปปะ
อัปปะตะ
ติ
อัปปติ วานาจิ
ไม่ใช่นานะ
นา นา
นะ
นะ จิ
จิต
จิตโต
ต่อ
ยัตถา
ยัตถะ
ยัตถะ
มองเป็นสระอา ตั้งสติตั้งสติ
ทินัง มะ หะ
หาบ
หับ มะหับพะลังบุญญา
ปุญญา
นิ บุญญานิ ปะละ โลกา
โลกัสสมิง
โลกัสมิง
ปะ
ปฏิ
ติฏฐา
ทานปฏิฐา โหนติ
มีนะด้วยไหมข้างหลัง
ไม่มีนะ
ปฏิฐาโอเคโหน
โหนติ ปะ
ปะอะไร
ปานิ นัง
นางอะไรมันไม่มีงองูมันนอนหนู
นันตัง
ตังอะไรมันสระอีไม่ใช่สระอัง เอาไหม
ปานินันติ
นะ